โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Arksylum นะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิปจัด Tier list pool 4ครับ ประจำเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับมีความพิเศษมากนะครับ เพราะว่าที่มาของ tier list รอบนี้นะครับมีความพิเศษกว่าเดือนก่อนๆครับ เนื่องจากว่าผมได้ทำการไลฟ์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ เราให้คนดูในแชทนะครับร่วมกันจัด tier list ขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ ให้ในแชทนะครับช่วยออกความเห็นนะครับว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยควรอยู่ในการ์ดระดับไหนนะครับ เป็นการ์ดที่เก่งไหมหรือเป็นการ์ดที่ไม่เก่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ tier list จากแชทมาแล้วนะครับ ผมก็มาผสมกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็นำไปดูกับข้อมูลสถิติในเว็บไซต์ต่างๆนะครับจนออกมาเป็น tier list ในรูปแบบปัจจุบันนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากร่วมสนุกนะครับในการจัด tier list กับผมนะครับเย็นวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับก็คือวันที่ลงคลิปเนี่ยแหละนะครับผมจะมีการจัด tier list pool 5นะครับซึ่งการ์ด pool 5เนี่ยมันจะมีประมาณเกือบ 90 ใบนะใครสนใจนะครับอยากมาร่วมสนุกกันนะครับมาช่วยกันจัด tier list สนุกสนุกขำๆนะครับรับรองฮาทั้งไลฟ์แน่นอนนะครับเย็นนี้นะเย็นวันที่ 20 เมษายนนะครับเวลาประมาณ6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวมาร่วมกันได้นะครับในไลฟ์ของผมนะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับเรามาดูกันก่อนครับว่า tier list ของผมนะครับในรอบนี้นะเฉพาะการ์ด pool 4นะครับจำนวนประมาณ 37-38 ใบเนี่ยนะครับรอบนี้นะยังไม่รวมตัวของ Toxi Dozy ในกิจกรรมของ High Voltage นะครับใบใหม่นะครับ Toxi Dozy นะครับยังไม่รวมใน tier list รอบนี้นะครับ tier list นี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับในกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มที่ผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับก็คือผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับโทเค็นนะครับแล้วก็การ์ดแต่ละใบในกลุ่มนี้นะครับมันดูแล้วมีความหลากหลายในการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็น่าจะยืนระยะได้ยาวๆนะครับใบแรกคือการ์ดอย่าง Legion ครับ Legion เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าปัจจุบันนี้บ้านหลักๆ ก็คืออยู่ใน deck อาริเชนเป็นหลักถูกต้องไหมแต่ว่า value ของ Legion เนี่ยเป็นการ์ดที่ value ค่อนข้างจะสูงนะครับความสามารถในการที่จะเปลี่ยน location อื่นๆทั้งหมดนะครับให้กลายเป็น location ที่เราเลือกนะครับค่อนข้างจะดีกับเรานะครับแต่บางเกมเนี่ยที่ location ทั้ง3 location มันเป็น location ที่ดีกับเราแค่ location เดียวและอีก2 location มันดีแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบได้นะครับนอกจากนี้นอกครับ Legion ก็สามารถที่จะแก้ location อื่นๆของฝั่งตรงข้ามได้โดยเฉพาะ location อย่าง Limbo นะครับใช้ Legion ก็คือสามารถที่จะแก้ Limbo ของ Magik ได้ด้วยนะครับและจุดเด่นของ Legion เนี่ยซึ่งตัวอื่นทำไม่ได้ก็คือว่าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยถ้าจะแก้ Limbo เนี่ยจะต้องลงไปในเลนของ Limbo ถูกต้องไหมเพื่อเปลี่ยน Limbo ให้เป็นอย่างอื่น แต่ Legion เนี่ยถ้าอยากจะแก้ Limbo ของ Magik เนี่ยจะต้องไปลงเลนอื่นนะครับไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในเลน Limbo ถูกไหมยกตัวอย่างเช่นถ้า Limbo มาอยู่เลนซ้ายถูกไหมเราก็จะลง Legion ที่เลนกลางหรือเลนขวาเท่านั้นใช่ไหมครับเพื่อทำให้ location Limbo ที่อยู่เลนซ้ายเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็น location กลางหรือ location ขวาที่เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา Legion นะครับเพื่อแก้ทางพวก Limbo แบบนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัว Cosmo ที่ลงอยู่ในเลนนั้นนะครับสามารถที่จะแก้ location นั้นได้ง่ายๆนะครับไปต่อไปคือ Cannonball ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับอยู่ใน deck เก่งหลาย deck นะครับ deck ที่สูงๆนะครับไม่จะเป็นทั้ง deck Scream Move นะครับหรือ deck พวก Toxic Ajax นะครับบาง deck ก็ใส่ Cannonball ด้วยแล้วก็จะเป็น deck พวก deck Junk นะครับซึ่งอาจจะเป็น tier ต่ำๆหน่อยแต่ก็สามารถใส่ Cannonball ได้เช่นกันนะครับ Cannonball ผมมองว่า value ตัวเองค่อนข้างสูงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปอยู่ pool 5นะแล้วเพิ่งลดมา pool 4เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับความสามารถในการที่จะบ่งการ์ดที่มีพลังสูงสุดของคู่ต่อสู้ในเลนนั้นให้ย้ายไปเลนอื่นนะครับและถ้าเกิดว่าเลนอื่นเนี่ยไม่มีพื้นที่ว่างแล้ว ก็จะเปลี่ยนจากการย้ายเป็นการทำลายการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดแทนนะครับก็ทำให้ วิธีการใช้งานของ Cannonball ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็หลากหลายนะครับสามารถที่จะย้ายการ์ดของอีกฝั่งก็ได้ หรือจะเป็นการทำลายก็ได้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของอีกฝั่งนั้นเต็มนะครับนอกจากนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับพวกกิจกรรม High Voltage เนี่ย Cannonball ก็เป็นใบหนึ่งที่น่ารำคาญนะครับถ้าใครกำลังเล่นกิจกรรม High Voltage และอยากเก็บแต้มเก็บการ์ดอยู่นะครับเอา Cannonball ไปใส่ก็ถือว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใบต่อไปคือการ์ดอย่าง Grandmaster Grandmaster ผมต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ได้ในหลาย deck นะครับ deck หลักๆที่เห็นและเป็น deck tier สูงๆก็คือ deck ทิ้งการ์ดพวกแนวของ Bullseye นะครับสามารถที่จะใช้ Grandmaster ส่งพวก Daken ส่งพวก Gambit ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของ Grandmaster เนี่ยนะครับความสามารถของมันเนี่ยเหมาะกับ deck ที่มีความสามารถในการเปิดตัวแทบทุก deck เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Grandmaster ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างคุ้มในระยะยาวนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี deck เปิดตัวหลาย ๆ deck ที่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะหาสล็อตหนึ่งสล็อตในการใส่การ์ดอย่าง Grandmaster ได้นะครับถ้าเป็น deck ที่สูงๆเนี่ยนอกจาก deck Bullseye พวก deck Toxic Ajax ก็ใส่ Grandmaster เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น deck เปิดตัวไหนเก่งๆนะครับแล้วคุณอยากที่จะหาสล็อตของ2 Energy ใส่เข้าไปนะครับเพื่อทำให้การเปิดตัวของเรามันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ Grandmaster ถือว่าตอบโจทย์ใน deck นั้นๆมากๆเลยครับผม ใบต่อไปคือการ์ดอย่างกอร์กอนนะครับกอร์กอนนะครับเป็นการ์ดที่ได้จากกิจกรรม Sanctum Showdown นะครับความสามารถของมันก็คือทำให้การ์ดที่คู่ต่อสู้เสกขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกการ์ดจากอาริเชมอย่างพวกธานอสหรือการ์ดเสกขึ้นมาบนมือต่างๆนะครับมีค่าร่ายเพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันช่วยแก้ทาง meta ได้ดีนะครับเพราะว่า meta ช่วงนี้การ์ดในการเสกขึ้นมามันมีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง deck อาริเชม deck ธานอส deck อากาโมโตพี่อินฟินิตี้อัลตรอนนะครับแล้วก็ deck อื่นอีกมากมายนะครับเกินครึ่งนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับจะมีการเสกการ์ดขึ้นบนมือนะครับหรือมีการได้การ์ดที่ไม่ได้เริ่มต้นมาจากใน deck เสมอนะครับพี่กอร์กอนจะเข้าไปเป็น จุดใต้ตำตอนะครับเข้าไปทำให้การ์ดเหล่านั้นมีค่าร่ายเพิ่มขึ้น 1 หน่วยทำให้ tempo ของอีกฝั่งมันทำได้ช้าลงทำให้การเล่นของอีกฝั่งนะครับมันมีการเล่นที่ช้าลงไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่กอร์กอนถือว่าโดดเด่นแล้วก็เหมาะใน meta นี้นะครับแต่สำหรับ deck ที่ใส่พี่กอร์กอนก็จะมีไม่เยอะมากนะครับอาจจะเป็นพวก deck แนว control เซราต่างๆนะครับหรือเป็นพวก deck แนวอลิเชมที่ใส่เป็น tech card นะครับลองดูได้นะครับผมว่าพี่กอร์กอนนะครับอนาคตไม่ว่าคุณจะเจอ deck ที่มีการใส่การ์ดเยอะแค่ไหนนะครับไม่มันจะมีการเจอ deck ที่มีการ ดึงการ์ดขึ้นมือมากขนาดไหนนะครับพี่กอร์กอนจะช่วยตอบโจทย์นะครับในการแก้ทาง deck พวกนั้นได้เสมอนะครับแล้วก็ใบนึงนะครับใบนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นวาเลนติน่าแล้วกันนะครับวาเลนติน่าเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยปัจจุบันนี้หลังจากที่ตัวของ Iron Patriot เนี่ยถูก nerf มาหลายคนก็บอกรู้สึกว่าตัวของวาเลนติน่าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับ Iron Patriot ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าวาเลนติน่าเนี่ยจะเสกการ์ดไล่6ขึ้นมือเสมอนะครับแล้วก็ลดค่าร่ายของการ์ดไล่6นั้นให้ด้วย 2 หน่วยนะครับไม่ว่าจะมีการลดพลังของการ์ดไล่6นั้นก็ตามนะครับแต่ว่าการ์ดไล่6เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย value ของมันมักจะสูงอยู่แล้วนะครับการถูกลดพลังลงนิดหน่อยเนี่ยไม่ทำให้มันอ่อนลงขนาดนั้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่มันได้ลดค่าร่ายลงมาถึง 2 หน่วยเนี่ยทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่บางทีเราอาจจะได้การ์ดไปนั้นเป็นการ์ดพลิกเกมเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวาเลนติน่าเนี่ย value ของมันถือว่าค่อนข้างดีนะครับคิดว่ามันเป็นเหมือน Iron Patriot ที่บ้านแล้วกันนะครับถ้าคุณไม่มีการ์ดอย่าง Iron Patriot นะ ใน deck ไหนๆนะครับที่อยากจะใส่ Iron Patriot ลงไปแล้วไม่มีนะครับลองใส่เป็นวาเลนติน่าลงไปแทนดูได้นะครับอาจจะได้ผลไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่แต่ว่าก็พอที่ใช้แทนกันได้อยู่นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่2นะครับเป็นส่วนสำคัญใน deck meta นะครับ ผมดูจาก deck meta ที่ประมาณ deck tier 1สูงๆหรือประมาณ deck tier 2ต้นๆนะครับการ์ดเหล่านี้ลบเป็นส่วนสำคัญใน deck เหล่านั้นนะครับถ้าคุณอยากเล่น deck tier 1นะครับหรือ deck tier 2ต้นๆในยุคนี้นะครับการ์ดพวกนี้เป็นส่วนสำคัญจริงๆที่ขาดไม่ได้นะครับใบแรกคือ Ravonna Renslayer ครับแน่นอนครับใช้ใน deck พวก deck negative หรือ deck ongoing ที่ใส่พวกการ์ดอย่าง Iron Man Mystique Goliath แล้วก็พวก Mr. Fantastic นะครับต้องบอกว่า Ravonna Renslayer เนี่ยเป็นตัวสำคัญจริงๆนะครับใน deck negative แต่บางเกมคุณไม่ได้เล่น negative ไงนะครับถ้าคุณมี Ravonna คุณสามารถที่จะเล่น curve tempo แบบอื่นได้นะครับหรือว่าเล่น Ravonna แล้วทำให้เล่น negative ได้ตั้งแต่ turn 3นะครับส่วน deck พวก ongoing ประเภทต่างๆใน Ravonna ก็เข้าเป็นส่วนประกอบนะซึ่งในพวก ongoing ประเภทนั้นนะครับก็ปัจจุบันอยู่ประมาณ tier 2ต้นๆนะครับ Ravonna ถือว่าเป็น key สำคัญนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะโกง mana หรือโกง energy ในแต่ละ turn ได้นะครับเพราะว่ามันทำให้การ์ดหลายๆใบนะครับถูกลด energy ลง1หน่วยนั่นเองนะครับสองใบต่อมาพูดพร้อมกันเลยครับอย่าง Daken แล้วก็ Miek นะครับสองใบนี้แน่นอนครับถูกใช้ใน deck พวก Bullseye ทิ้งการ์ดนะครับ Daken นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเล่นได้ดีใช้พวก Grandmaster ใช้พวก Anim Solar นะครับ Daken สามารถเติบโตเป็น3 Energy พลัง 64 ได้เลยนะครับและสามารถเป็น Daken ได้ถึง 2 ตัวด้วยนะครับในขณะที่ Miek นะครับเป็นการ์ดแค่1 Energy นะครับแต่ถ้าเกมไหนเราสามารถเล่น Bullseye ได้2ใบนะครับจากการที่ใช้ Figa ก๊อปขึ้นมาเนี่ยนะครับ Miek บางทีสามารถกลายเป็น1 Energy พลัง 10 กว่าได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นการ์ด1 Energy ที่พลังสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับการ์ด1 Energy ใบอื่นๆนะครับ Daken กับ Miek แน่นอนครับอย่างที่บอกไปครั้งหนึ่งนะครับเล่นใน deck ทิ้งการ์ด Bullseye ซึ่งถือว่าเป็น deck tier 1แล้วก็ tier 2ต้นๆที่วนอยู่ตรงนี้ครับตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนมกราที่ผ่านมานะครับผ่านมา 2 เดือนกว่าแล้วครับ deck นี้ยังอยู่ประมาณ tier 1 tier 2เสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนชอบเล่น deck ทิ้งการ์ดนะครับในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับ Daken กับ Miek เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับมันเป็น win con ทั้ง2ใบเลยครับสองใบต่อมาเราพูดพร้อมกันคือ Laufey กับ Man-Thing ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ deck หนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือ deck Toxic Ajax ครับ deck Toxic Ajax ที่เป็น deck ลดพลังของ Ajax เนี่ยนะครับมี2ใบนี้เข้ามานะครับใน2 list นะ list แบบแรกก็ใช้เป็นตัวของ Laufey ครับแล้วก็อีก list แบบหนึ่งก็ใช้ Man-Thing นะครับซึ่งก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดของการ์ดที่ใส่นะครับแต่รวมก็คือเป็น deck แนวลดพลังนะครับซึ่งใช้ตัวของAjax เป็น win condition หลักนั่นเองนะครับ Laufey เนี่ยจะอยู่สูงกว่า Man-Thing หน่อยเพราะว่า Laufey เนี่ยนอกจากที่จะลดพลังของการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มพลังตัวเองได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เป็นความสามารถเปิดตัวนะหมายความพอเราเปิดตัวไปแล้วเนี่ยนะครับอีกฝั่งก็ไม่สามารถที่จะใช้การ์ดอย่างพวก Enchant มาใบ้ได้ถูกไหมครับในขณะที่ Man-Thing นะครับมันเป็นการ์ดต่อเนื่องเราอาจจะใช้ Enchant มาแก้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันของการ์ด Laufey ก็ใช้เป็นการ์ดเปิดตัวเยอะหน่อยใช้พวก Scorpion ใช้พวก Cassandra Nova ใช้พวก Grandmaster ส่งมานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน Man-Thing เนี่ยอาจจะมีการใส่การ์ดอย่างพวกDiamondback นะครับใส่ตัวของ Anti-Venom ใส่การ์ดอย่าง Luke Cage เข้ามาเป็นเวอร์ชันแบบ ongoing นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะครับแนว Toxic Ajax นะครับจะเป็นแนวเปิดตัวนะครับหรือว่าเป็นแนว ongoing นะครับเลือกได้เลยนะครับใบต่อไปคือ Skaar ครับ Skaar แน่นอนครับ deck หลักๆที่เขาเข้าไปอยู่ก็คือ deck ตัวของ Sauron นะครับซึ่ง Sauron ปัจจุบันเนี่ยจะมีการใส่ Surtur บ้างหรือไม่ใส่ Surtur บ้างก็จริงนะครับแต่ว่า Skaar เนี่ยมักจะใส่ในทุก list deck ของ Sauron เลยครับเพราะว่า deck Sauron เนี่ยมันมีการ์ดที่มีพลังเกิน 10 หน่วยเยอะครับตั้งแต่ตัวของ Starbrand นะครับตัวของ Typhoid Mary ตัวของ Red Skull แล้วก็มีการใส่ Ales เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Skaar มีโอกาสถูกลด energy สูงมากๆนะครับนอกจากนี้หลายๆ deck ครับ deck Hela ที่หลายคนอาจจะใช้น้อยลงนะครับแต่ Skaar ก็ยังมีผลอยู่เพราะ Skaar ยังเป็นการ์ด7 energy ไงยังเป็นสล็อตที่ตัวของ Hela นะครับเวลาชุบขึ้นมาแล้วสามารถชุบขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเป็นคนชอบเล่น deck แนว Sauron นะครับหรือยังรักใน deck Hela อยู่นะครับตัวของ Skaar ถือว่าไม่ผิดหวังกับ deck เหล่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายหลายคนบอกเซอร์ไพรส์มากใส่มาอยู่ในนี้ได้ไง ผมบอกว่าเฮ้ยมันเก่งจริงว่ะก็คือการ์ดอย่าง Uncle Ben หรือลุงเบนนะครับลุงเบนปัจจุบันนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับแล้วเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆคือบ้านอย่าง Scream Move ครับ Scream Move ผมต้องบอกแบบนี้นะเมื่อก่อนนะปัญหาของมันก็คือมันเป็น deck แนว combo ด้วยตัวเองนะครับแล้วไม่ได้มีการแก้ทางของอีกฝั่งมากนัก มันจะมีการแก้ทางคือการทำย้าย position ของตัวเองนะครับย้าย position การ์ดอีกฝั่งหนึ่งทำให้ combo ของอีกฝั่งเนี่ยที่ต้องการ stick กันอยู่ให้อยู่ในเลนเดียวกันเนี่ยนะครับเกิดการเสียนะครับเช่นพวก combo วงต่างๆ ก็จะถูกดึงย้ายไปอยู่ location อื่นทำให้เล่น combo นั้นไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีการแก้การ์ดในรูปแบบอื่นๆนะครับทีนี้ครับถ้าเราอยากจะสู้กับ deck Miek เนี่ยที่มีการ์ด1 Energy พลังใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับตัว deck Scream Move ก็เลยมีการปรับ deck list ครับ มีการใส่ตัว Uncle Ben มาบวกกับ Killmonger ครับ คือลง Uncle Ben ไปนะครับ แล้วใช้ Killmonger ทำลาย Uncle Ben ให้กลายเป็น Spider-Man นะครับ ซึ่งหลังจากที่กลายเป็น Spider-Man แล้วทำการย้ายหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มพลังให้กับ Scream ของเราแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะทำลายการ์ด1 Energy ของอีกฝั่งได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าเกิดเจอ deck Bullseye เนี่ย ก็สามารถใช้ Killmonger ทำลายการ์ดอย่างมีของอีกฝั่งได้ด้วยเช่นกันนะครับ list deck แบบนั้นเนี่ยก็จะมีการถอดตัวของ Kingpin ออกไปนะครับแล้วใส่ Uncle Ben เข้ามา ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็น list ที่คนนิยมใช้มากที่สุดในปัจจุบันนี้ของ deck Scream Move นะครับ เพราะว่าตัวของ Killmonger ที่ใส่เข้ามา text เอาไว้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ text อย่างเดียว แต่มันเอามาทำลาย Uncle Ben ของเราได้ด้วยนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะทำลายการ์ด1 Energy ของอีกฝั่งได้ในหลาย deck ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Quinjet ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Miek เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวของลุงเบนเนี่ยปัจจุบันคือ deck Scream Move ที่ดีที่สุดนะครับเวอร์ชันที่ดีที่สุดณปัจจุบันวันนี้นะครับ มาดูต่อมาครับกลุ่มต่อมาคือส่วนสำคัญนะครับแต่เป็น deck ระดับที่รองลงมาหน่อย อาจจะเป็น deck ประมาณช่วง tier 2กลางๆนะครับใบแรกคือ Elsa Bloodstone Elsa Bloodstone เนี่ยจะถูกใช้ deck เขาบางคนก็เรียกว่า deck Angela Kitty Pryde นะครับเป็น deck ที่เราจะพยายามเติมเลนให้เต็มนะครับแล้วก็ใช้ Kitty Pryde ยกขึ้นมือยกขึ้นมือในทุกๆ turn นะครับ Elsa Bloodstone ก็ช่วยเสริมตัวนี้ได้ดีครับเพราะเวลาที่เราลงการ์ดใบสุดท้ายใน location นั้นเนี่ยก็จะได้บวกพลังเพิ่ม 2 หน่วยถูกไหมเราสามารถที่จะยก Kitty Pryde แล้วปั๊มพลังได้ทุก turn นะครับหรือเราลงการ์ดอย่างพวกเจฟหรือพวก Nightcrawler แล้วค่อยย้ายตัวเองไป turn ต่อไปได้นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะเติม location ได้เต็มนะครับอย่างที่เราต้องการนะครับทำให้พลังของเราเนี่ยในตัวสุดท้ายที่ลงเนี่ยเพิ่ม 2 หน่วยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมาต่อไปคือตัวอย่าง Sebastian Shaw ใบนี้สำคัญมากๆใน deck Silver Surfer นะครับปัจจุบัน deck Silver Surfer เนี่ยก็อยู่มันช่วง tier 2กลางๆ บางช่วงเวลาก็ขึ้นไปเป็น tier 2ตอนต้นนะครับ Sebastian Shaw เนี่ยถ้าไม่มีใน deck Silver Surfer อ่อนลงแบบน่าใจหายนะครับเพราะว่า Sebastian Shaw เนี่ยเป็น win condition อันดับหนึ่งเลยนะครับใน deck Silver Surfer ต่างๆนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะ bump พลังตัวเองนะครับให้เป็นระดับ 10 กว่าหรือ 20 กว่าได้เลยในบางเกมนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากจริงถ้าคุณอยากจะเล่น deck Silver Surfer นะครับมาต่อไปคือ X-23 นะครับ X-23 นะครับเหมาะกับ deck ทำลายนะครับโดยเฉพาะเวอร์ชัน Now นะครับ deck เวอร์ชัน Now ถ้าขาดใบนี้ไปเหมือนขาดใจครับเพราะเราจะไม่มีการ ramp mana ในแต่ละ turn นะครับใน turn 6เราจะไม่ได้มี 7 mana เราจะไม่สามารถเล่นการ์ดอย่าง Anim Solar กับ Deadpool พร้อมกันได้นะครับความแตกต่างตรงนี้มันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นนะครับ X23 ถือว่าเป็นการ์ดสำคัญมากๆในทำลายนะครับมาได้เป็น Corvus Glaive ครับพี่ชายคนนี้นะครับเคยตกกระป๋องอยู่จนกระทั่งการ์ดอย่าง Khonshu เข้ามานะครับต้องบอกว่า Corvus Glaive เนี่ยปัจจุบันสำคัญใน deck ทิ้งการ์ดเวอร์ชันของ Khonshu มากๆนะครับเพราะว่า deck เวอร์ชัน Khonshu เนี่ยต้องการทิ้งการ์ดในหลายๆใบนะครับทิ้งการ์ดแบบทิ้งไปเลยนะครับหลายๆใบแล้วต้องการมีการ ramp energy ต้องการที่ turn 5อยากเล่น6 mana turn 6อยากเล่น7 mana นะครับ Corvus Glaive จะสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเล่นการ์ดอย่าง Khonshu ได้ตั้งแต่ turn 5เลยนะครับแล้ว turn 6เราก็สามารถที่จะเล่น play อื่นได้เช่นเล่นการ์ดอย่าง Apocalypse หรือเล่นการ์ด ค่าร่ายสูงๆใบอื่นได้พร้อมกันนะครับทำให้นะครับเวลาที่เล่น Corvus Glaive เนี่ยเรา ramp mana 1 mana นะครับเหมาะมากกับการเล่น deck Khonshu นะครับเพราะว่า deck Khonshu การ์ดหนักค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มีเวลาลงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับมาได้ไปคือการ์ดอย่าง Hit-Monkey นะครับ Hit-Monkey เนี่ยเป็น win condition หลักใบหนึ่งเลยสำหรับ deck Bounce นะครับเมื่อก่อนนะครับมันคือการ์ดบิชอปไงแต่พอ Hit-Monkey เข้ามาบิชอปก็ตกกระป๋องครับ Hit-Monkey นะครับใน turn 6ถ้าเราสามารถที่จะได้เล่นการ์ดเยอะๆนะครับว่าลง Hit-Monkey เนี่ยพลังมันจะแรงขึ้นไประดับ 10 กว่าหน่วยเลยนะครับแม้ว่าปัจจุบัน deck Bounce เนี่ยจะอยู่ประมาณทุก tier 2กลางๆถึง tier 2ล่างๆนะครับแต่ถ้าหากคุณเป็นคนชอบเล่น deck Bounce นะครับตัวของ Hit-Monkey ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายคือ Darkhawk ครับ Darkhawk ปัจจุบันผมว่า deck Darkhawk ปัจจุบันก็ถูกลดลงมานิดนึงนะครับ Darkhawk เนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งแต่การ์ดอย่าง Rockslide มันถูก nerf จาก3 Energy เป็น4 Energy เนี่ยนะครับ Darkhawk มันก็ที่ยืนในสังคมก็ค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่า deck อย่างพวกอากาโมโตนะครับอาริเชมทานอสจะยังระบาดอยู่ ซึ่งจะทำให้ตัวของ Darkhawk พลังเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีของเสริมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ทำให้คนเล่นน้อยลงนะครับทำให้ปัจจุบันนี้อยู่ประมาณช่วง tier 2กลางๆถึง tier 2ล่างๆนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมาคือการสร้าง deck ครับแต่เป็น deck นอก meta หน่อยนะครับ deck นอก meta อาจจะเป็น deck ประมาณช่วง tier 3ลงมานะครับใบแรกคือ Annihilus นะครับเป็น deck Junk แนว Annihilus นะไม่ใช่ deck Junk แนวอุดนะครับแต่เป็น deck Junk ที่เราจะใส่การ์ดอย่างพวก Sentry ใส่การ์ดอย่างพวก Sersi เข้ามานะครับถ้าคุณอยากเล่น deck Junk เวอร์ชันนั้นนะครับที่สามารถที่จะส่งการ์ดพลังลบเยอะๆให้กับอีกฝั่งไปทีเดียวนะครับหรือสามารถใช้ตัวของ Sersi เปลี่ยนการ์ดพลังลบให้กลายเป็นการ์ดพลังบวกนะครับคุณต้องมี Annihilus นะครับในการสร้าง deck นั้นใบต่อไปคือ The Living Tribunal หรือตุลาการสามหน้านะครับแน่นอนครับสร้าง deck The Living Tribunal ที่จะทำแชร์พลังของเลนทั้ง3เลนให้พลังเป็นระดับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับเป็น deck หนึ่งที่คนมักเล่นในพวกกิจกรรม High Voltage ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก rank เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่มัน tier 3เนื่องจากว่าการจะทำให้ combo ติดแต่ละเกมค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็ถูกแก้ทางได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับมาต่อไปคือ Phoenix Force นะถูกใช้ใน deck Phoenix Force ที่จะทำการทำลายการ์ดหลายๆใบเช่นทำลายพวกการ์ดอย่าง Human Torch ทำลายการ์ดอย่างพวกMultiple Man นะครับแล้วใช้ตัว Phoenix Force ชุบขึ้นมานะครับแล้วทำการย้ายในทุกๆ turn นะครับซึ่งก็ถือเป็น deck ที่มีคนเล่นอยู่บ้างนะครับแต่ก็อยู่หลัก tier ต่ำๆหน่อยประมาณ tier 3นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายคือ Pixie นะ Pixie ในภาพนี้จริงๆมันต้องเป็น2 Energy พลัง 2 แล้วนะครับตัวนี้เป็นภาพเก่านะครับก็ถูกใช้ใน deck Pixie นะที่จะใส่เป็นพวกการ์ด 3M แล้วก็พวกใส่พวกการ์ดที่มีค่าร่ายสูงๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนเล่นเพิ่มมานิดนึงหลังจากที่ buff พลังจาก 1 หน่วยเป็น 2 หน่วยนะครับแต่ผมก็มองว่ายังน้อยอยู่ยังเป็นการ์ดประมาณ tier 3ซึ่งยังไม่ได้เก่งมากนะครับ แล้วก็กลุ่มต่อมานะครับเป็นการ์ดที่เป็นส่วนสำคัญนะครับจะเป็นพวก deck นอก meta นะครับใบแรกคือการ์ดอย่าง Gladiator เนี่ย Gladiator เนี่ยถูกใช้ในพวก deck อย่างพวก Baron Zemo นะครับแล้วก็พวก deck อย่างพวก Serra Miracle ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยอยู่สูงกว่านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้พอหลังจากที่ตัวของยอนดูเนี่ยใน deck Baron Zemo เนี่ยถูก nerf ไปนะครับเปลี่ยนจากการทำลายการ์ดเป็นการเนรเทศการ์ดเนี่ยก็ทำให้ deck Zemo นะครับอ่อนลงค่อนข้างเยอะแล้วทำให้ Gladiator เนี่ยครับถูกลดความสำคัญลงไปด้วยนะครับใบต่อไปคือ Iron Lad ครับใบนี้คือเป็นใบที่ดีมากนะครับเคยเป็นใบที่ดีมากๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้ deck ที่ใส่อะไรเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตกลงมานะครับเช่นพวก deck Living Tribunal นะครับหรือ deck ประเภทต่างๆนะครับที่ใส่ตัวของ Iron Lad เนี่ย tier ของมันค่อนข้างจะตกลงมาพอสมควรนะครับก็ทำให้ Iron Lad เนี่ยถูกลดความสำคัญลงมาด้วยนะครับ ใบต่อไปคือ Beta Ray Bill นะครับ Beta Ray Bill แน่นอนครับเราใส่ใน deck พวก deck พวก Thor นะครับ deck Thor deck Jane Foster ซึ่ง deck Thor เรารู้อยู่แล้วเป็น deck ประมาณ tier 3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Beta Ray Bill ก็เลยมีคุณค่าอยู่แค่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ Ms. Marvel นะครับอยู่ใน deck Sandman Doom นะยิง Sandman Doom ถือเป็น deck ที่ดี deck หนึ่งนะครับเราสามารถใส่ tech การ์ดต่างๆ มาสู้ได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้เหมือนคนเล่นน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าคนอยากเล่นอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะครับทำให้ deck นี้นะค่อนข้างได้รับความนิยมน้อยลงนะครับตัวของ Ms. Marvel นะครับมันมีบ้านอยู่แค่หลังนั้นหลังเดียวนะครับ deck ongoing ประเภทต่างๆก็ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับส่วนใหญ่มักจะได้ใส่เข้าไปในเฉพาะ deck Sandman Doom นะครับก็เลยถูกลดความสำคัญลงมานั่นเองนะครับแล้วก็สายคือ King E3 นะครับ King E3 เนี่ยหลักๆก็สามารถไปอยู่ deck พวกทอได้นะครับหรือบางคนเอาไปใส่ deck พวก Arishem deck Thanos ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าบทบาทของมันค่อนข้างจะน้อยครับมันเป็นการ์ดที่ผมรู้สึกว่าใน deck Arishem deck Thanos เองก็ไม่ค่อยมีคนใส่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาสล็อตของ King E3 ไปใส่การ์ดอย่าง Quinjet หรือไปใส่ tech การ์ดอื่นๆจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ King E3 ก็เลยอยู่ประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปของเราครับก็คือกลุ่มนี้ครับใบอื่นแทนได้นะครับใบอื่นแทนได้ผมมองว่ามันคือใบที่มันก็เก่งนะมีที่อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีมันคุณสามารถใส่ใบอื่นแทนได้ครับอย่างเช่นการ์ดอย่างโลกิเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคนใช้ในพวก deck Thanos deck Arishem บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญขนาดนั้นนะครับเป็นแค่ mini combo เล็กๆนะครับถ้าติดก็ดีไปแล้วถ้าติดไปก็ต้องมาดูด้วยนะว่า deck คู่ต่อสู้เป็น deck อะไรนะครับบางทีเปลี่ยนเป็น deck คู่ต่อสู้แล้วมันไม่เข้ามือเราหรือเป็น combo ที่มันได้มาเนี่ยไม่ตอบโจทย์เราเราก็ไม่สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ Werewolf by Night เนี่ยนะครับหลายคนเอาไปใส่ใน deck เบลนะครับเคยใส่ deck เบลหรือบางคนเอาไปใส่ใน deck Thor ด้วยนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ใช่การ์ดที่สำคัญขนาดนั้นนะครับ deck เบลเองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้ Werewolf แล้วนะครับส่วน deck Thor ใส่พวก Werewolf ได้อยู่นะเอาไปเด้งเวลาที่เราเล่นคอร์นะครับแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าใส่เป็นใบอื่นก็น่าจะคุ้มกว่าเช่นกันนะครับ Cull Obsidian นะครับตั้งแต่ตัวของโลกกัปตันแซมมาถูกลด Energy จาก 1 Energy หรือ0 Energy เนี่ย Cull Obsidian ก็หมดประโยชน์ลงไปเยอะเลยนะครับ deck Surtur เองเนี่ยเขาไม่ได้เวอร์ชันเป็น Surtur Skaar ปกติแล้วเป็น deck แนว Sauron นะครับในขณะ deck พวก deck ซูนะครับหรือ deck พวก Thanos เนี่ยนะครับ ตัวของ4 Energy เรามีการ์ดใบอื่นที่ใส่มากกว่านะครับที่จะใส่ตัวของ Cull Obsidian นะครับเพราะฉะนั้น Cull Obsidian ก็ถูกลดความสำคัญลงไปค่อนข้างมากนะครับแล้วก็แทบไม่มีคนเล่นแล้วนะครับมาต่อไปคือพี่บล็อบครับพี่บล็อบบ้านหลังเดียวที่เคยอยู่ได้คือ deck Arishem นะครับแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้สล็อตของตัวบล็อบเนี่ยมันมีการ์ดอื่นที่ใส่เข้ามาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Mockingbird นะครับที่เก่งมากอะไรออดที่ปิดเกมเก่งมากนะครับหรือจะเป็นการ์ดอย่างพี่อีสันก็เก่งนะครับการ์ดอย่างอากาโมโต้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นตัวบล็อบเนี่ยที่เป็นพลังแค่กินเฉยๆเป็นแค่พลังดิบเฉยๆเนี่ยนะครับก็มีคนใส่บ้างแต่ไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายคืออากอนนี่ครับอากอนนี่เนี่ยนะครับมันถูกใช้ใน deck พวก deck ทำลายนะครับในการที่จะ buff พลังให้พวก เดดพูลวูฟเวอรีนหรือว่า X-23 นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีอากอนนี่คุณสามารถใช้การ์ดอย่าง Hulkbuster ได้เลยนะครับพลังเยอะกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอากอนนี่ก็เลยแทบไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับเพราะว่าเรามีการ์ดที่มีความสามารถที่เหมือนกันเลยนะครับอย่าง Hulkbuster อยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายเรียกว่าการ์ดซึมนะครับเรียกว่าซึมแล้วกันเหมือนเวลาที่เธอบอกว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนนะครับจะซึมแบบนั้นเลยนะครับ6ใบนี้นะครับมันมีบ้านอยู่ไหมก็อาจจะมีบางๆแต่บ้านเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นระดับ tier 4นึกภาพออกไหมครับมันเป็นระดับที่ tier ต่ำๆมากๆแล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้งานของการ์ดพวกนี้มันต่ำมากๆนะครับใบแรกของเราในกลุ่มนี้คือ Phastos นะครับ Phastos ผมว่าปัญหาของมันก็คือเราไม่รู้ครับว่าสิ่งที่มัน buff ให้ไปในการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันคืออะไรนะครับเนื่องจากว่าถ้ามันกำหนดชัดเจนว่า buff ให้การ์ดแต่ละใบคือเพิ่มพลังหรือกำหนดชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ buff ไปให้คือการลด energy เนี่ยการใช้งานของมันจะดีขึ้นกว่านี้มากๆนะครับแต่เมื่อมันคือการสุ่มเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะสุ่มอะไรขึ้นมาให้เรานะครับแล้วมันจะตอบโจทย์เราไหมนะครับ ยิ่งสำคัญก็คือนะครับการเล่นฟาโต้เนี่ยมันจะ buff พลังให้ใน deck แล้วก็จริงนะครับแต่ deck เรากว่าจะจั่วขึ้นมาได้เนี่ยเราอาจจะจั่วขึ้นมาได้ไม่กี่ใบนะครับถ้าเราเล่นฟาโต้ turn 3เมื่อเรามีเวลาแค่6 turn ก็หมายความว่าเราจะได้จั่วการ์ดจากการ buff ของฟาโต้แค่3ใบเท่านั้นเองนะครับและ3ใบที่จั่วขึ้นมาก็ไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะลด energy ที่เราต้องการไหมหรือครับหรือว่าได้เพิ่มพลังที่เราต้องการหรือเปล่านะครับต่อไปคือ Sasquatch นะครับ deck แนว Sasquatch ปกติจะเป็น deck ที่ใช้พวกการ์ดอย่าง Mysterio นะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมันไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับตัวของ Sasquatch ก็เลยซึมอย่างที่เห็นนะครับ Black Knight นะครับเคยมีบ้านหลังนึงคือ deck อากาธานะแต่ deck อากาธาเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ gamble แล้วก็เล่นยากมากๆนะครับอยู่มัน tier 3 tier 4มันไม่ได้มีของมาเพิ่มให้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัวของ Black Knight ไม่ค่อยมีที่ลงเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับ Lasher นะครับความสามารถน่าสนใจนะแต่ Lasher เนี่ยความสามารถของมันเป็นการ active หมายความว่ามันต้องเสียเวลาในการลงก่อน1 turn นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย tempo ในการลงมันค่อนข้างจะลำบากก็เลยทำให้ตัวของ Lasher นะครับไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับหรือต่อให้ buff พลังมาเยอะนะครับก็ไม่ค่อยมีที่ลงนะครับจะเล่นเป็น deck buff แล้วก็มีการอย่างพวกเซเวสเทนชอร์การ์ดอย่างบลูที่เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ มาต่อไปคือ The First Ghost Rider ครับเพิ่งได้จากกิจกรรม High Voltage เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับจริงๆนะผมเล่นแล้วมันก็สนุกนะแต่ว่าการเล่นของตัวของ The First Ghost Rider ค่อนข้างจะจำกัดนะครับความสามารถในการทิ้งการ์ดของ Ghost Rider เนี่ยมักจะทิ้งเฉพาะการ์ดที่มีพลังต่ำๆหรือพลังติดลบเท่านั้นนะครับไม่จะเป็นพวกกอบลินประเภทต่างๆหรือจะเป็นพวก การ์ดอย่าง Iron Man หรือ Gorr นะครับจะเห็นว่าเป้าในการทิ้งของตัว The First Ghost Rider มันมีแค่นี้นะครับก็เลยทำให้ความสนุกของมันค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย deck Khonshu ดูจะแรงกว่าวิธีการทิ้ง deck Khonshu มันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าและง่ายกว่านะก็เลยทำให้ตัวของ The First Ghost Rider ซึมอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับสุดท้ายแต่สุดท้ายที่ซึมที่สุดและซึมมาตลอดแทบจะทุกซีซั่นก็คือการ์ดอย่าง Super Giant นั่นเองนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความนะครับการ์ดใบนี้นะครับความสามารถของมันเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับแม้ว่ามันนะครับมีความสามารถที่พอที่จะไปขัด combo ได้นะครับหรือไปเป็น text การ์ดขัด combo อีกฝั่งได้นะครับแต่ว่าด้วยการที่เป็น4 Energy พลัง5นะครับเราก็สามารถไม่ได้ส่งผล Impact ต่อสนามฝั่งเราเลยนะครับเป็นการขัดแล้วเป็นการขัดแบบเบาๆไม่ได้ขัดแบบแรงมากนะครับก็เลยทำให้ตัวของ Super Giant ยังซึมมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับและตรงนี้ครับคือ tier list pool 4ประจำเดือนเมษายนของเรานะครับก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้นะเป็น ผลโพลที่แชทนะครับร่วมกันทำนะครับแล้วผมก็มาปรับใช้นิดหน่อยนะครับรวมกับสถิติที่เคยเห็นมานะครับเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครอยากที่จะร่วมสนุกกันนะครับวันนี้นะครับประมาณ6โมงเย็นนะครับวันที่ 20 เมษายนประมาณ6โมงเย็นผมจะไลฟ์นะครับจัด tier list ของการ์ด pool 5นะครับซึ่งการ์ด pool 5มีประมาณ 86-87 ใบบอกเลยใช้เวลานานนะครับอย่างต่ำ 3-4 ชั่วโมงแน่นอนสามารถมาร่วมสนุกกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยาก แนวสาระดีๆหรือคุณจะแบบแนวฮาแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะภาพนี้นะครับจะเป็นการจัด tier list pool 4ของแชทนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีการ์ดบางใบที่นายทุนรักก็มีนะครับอย่างลุงเบนหรืออย่างดักฮอกที่ทางช่องแชทสามารถ donate เข้ามาได้นะครับเพื่อให้การ์ดขึ้นไปอยู่ tier สูงสุดแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าเงินสามารถซื้อเราได้ครับถ้ามากพอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่วมสนุกแบบนี้ฮาๆแบบนี้นะครับหรือไปดูความสนุกด้วยกันหรือจะเป็นสาระดีๆก็ทำได้เช่นกันนะครับรอดูเย็นนี้นะครับประมาณ6โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันในการจัด tier list pool 5ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยขออภัยนะครับถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับดูในไลฟ์ย้อนหลังของเราได้เลยนะครับผมจะพยายามทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับคุณสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับว่าไลฟ์ของเรานั้นสนุกขนาดไหนนะครับเราไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ